สวัสดีครับต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่ภารกิจเฉลยใบงานหรือว่าการบ้านของน้องที่โรงเรียนนะครับ คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่ส่ายจะมาสอนเนื้อหานะครับที่โรงเรียนของน้องให้น้องสามารถทำโจทย์ให้ได้ ซึ่งบางครั้งน้องบางคนเนี่ยก็เคยเรียนเนื้อหานี้มาแล้วกับพี่ส่ายนะครับส่วนบางคนก็ยังไม่เคยเรียนมาก่อนเลย แล้วจะทำยังไงดีคำตอบของเรื่องคือว่าเวลาน้องเรียนอะไรก็ตามแต่นะครับน้องจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้ที่เรียนอยู่เนี่ยมันเรื่องอะไรโอเคไหม อย่างเช่นหัวข้อที่1เนี่ยมันก็คือเรื่องการเร่งประจุถูกไหมครับด้วยความต่างศักย์โอเคไหมในเรื่องนั้นเนี่ยมันมีสูตรอะไร โอเคเนาะซึ่งของหัวข้อแรกเนี่ยสูตรก็คือ QV เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2โอเคปะ และสูตรเนี่ยนะครับมันประกอบด้วยตัวแปรตัวปคือตัวแปรอะไร ก็พี่จะชี้ดูนะ Q คือประจุ V คือความต่างศักย์ M คือมวล V ตัวเล็กคือความเร็วโอเคไหมนั้นตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีชื่อของมันโอเคไหมแล้วมันก็จะมีหน่วยของมันน้องตามพี่ทันไหมครับ Q ประจุหน่วยคูลอมป์ V ความต่างศักย์หน่วยโวลต์ โอเคเนาะมวลหน่วยกิโลกรัมความเร็วหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีจบไหมครับเนี่ยเรื่องแรกก็คือประมาณเนี้ยดังนั้นเวลาเรียนฟิสิกส์ง่ายมากคือ 1. รู้ว่าเรื่องอะไร ในเรื่องนี้มีสูตรอะไร ตัวแปรมีอะไรบ้างแต่ละตัวชื่อว่าอะไรมีหน่วยไหมโอเคไหมครับดังนั้นสูตรแรกจบไปนะ ไปดูเรื่องที่2เรื่องที่2มาดูครับหน้าตาเป็นแบบนี้ดู เรื่องที่2เนี่ยก็คือว่าเป็นเรื่องของการคำนวณหานะครับว่าเวลาประจุเนี่ยมันวิ่งผ่านสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กคือตัว B นะตัว B นะครับหน่วยของมันคือเทสลาโอเคป่ะประจุจะวิ่งเป็นเส้นโค้งในที่นี้ก็คือวิ่งเป็นวงกลมโอเคไหมครับวงกลมเนี่ยจะมีตัวรัศมี R R หน่วยเป็นเมตรโอเคไหมพี่เขียนว่า R คือตัวรัศมีนะครับ M ข้างบนเนี่ยคือหน่วยนะหน่วยก็คือเป็นเมตรโอเคไหมครับ งั้นน้องต้องรู้ว่าถ้าประจุนะครับประจุตัวนี้ก็คือตัว Q ถ้าประจุมันวิ่งผ่านสนามแม่เหล็กมันจะวิ่งเป็นวงกลมเอาสูตรไป R เท่ากับ M V ส่วนด้วย Q B R คือพี่บอกแล้วนะ R คือรัศมีโอเคไหมหน่วยเป็นเมตร M คือมวลหน่วยกิโลกรัม V คือความเร็วตัวเล็กนะครับตัวนี้คือ V ตัวเล็กเมตรต่อวินาที Q คือประจุไฟฟ้าหน่วยคูลอมป์ B คือสนามแม่เหล็กหน่วยเทสลาโอเคไหมจบแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวข้อสอบจะถามอะไรมันก็ง่ายนิดเดียวจากนั้นพี่ไปต่อนะเราไปดูต่อในหัวข้อที่3นะครับหัวข้อที่3ก็คือเป็นเรื่องของที่ต้องรู้ว่า เป็นเรื่องเมื่อประจุนะครับประจุนะมันวิ่งไปในสนามไฟฟ้านะครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าวิ่งในสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กน้องต้องเขียนเพิ่มนะและสนามนะครับสนามแม่เหล็กจะได้ตรงกับที่พี่ส่ายเคยสอนไปในห้องเรียน สนามไฟฟ้าเนี่ยตัว E สนามแม่เหล็กตัว B เห็นไหมครับประจุตัว Q วิ่งเป็นเส้นตรงเส้นตรงก็คือไม่ เบี่ยง เบน โอเคไหม พี่ส่ายสอนไปว่าถ้าวิ่งเป็นเส้นตรงไม่เบี่ยงเบนเนี่ยให้น้องจับแรงไฟฟ้า เท่ากับแรงแม่เหล็ก โอเคไหม แรงไฟฟ้าคือ Q คูณ E เอา Q เล็กคูณกับ E แรงแม่เหล็กก็คือ QVB น้องเห็นว่า Q กับ Q เป็นไงกันตัดกันใช่ไหมตัดกันนะย้ายข้างนะครับน้องจะได้สูตรว่า V เท่ากับ E หารด้วยอะไรหารด้วย B แต่คราวนี้เติมนิดหนึ่งความรู้ E คือสนามไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ V หารด้วยระยะห่างระหว่างแผ่นคือ D โอเคนะน้องครับระยะห่างระหว่างแผ่นก็คือตัว D ตัวนี้ก็คือระยะตรงนี้ในรูปเห็นไหมนี่คือตัว D โอเคปะ หลักๆแค่นี้เรามาสรุปภาพรวมอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้างสรุปนะครับ สูตรที่ 1 ก็คือ การเร่งประจุ QV ใหญ่ เท่ากับ1ส่วน2มวลคูณความเร็วยกกำลังสอง สูตรที่ 2 ก็คือรัศมีการเคลื่อนที่แบบวงกลมในสนามแม่เหล็ก R เท่ากับ M คือมวล V คือความเร็วหารด้วยประจุนะครับแล้วคูณด้วย B คือสนามแม่เหล็กและสูตรที่3นะฮะก็คือสูตร การเคลื่อนที่แบบไม่เบี่ยงเบนนะครับก็คือจะได้ว่า จับแรงไฟฟ้าเท่ากับแรงแม่เหล็กแล้วแรงไฟฟ้าแทนค่าด้วย QE แรงแม่เหล็กก็คือ QVB เห็นไหม Q กับ Q เป็นไงกันตัดกันเห็นไหมครับย้ายข้าง V เท่ากับ E ส่วนอะไรส่วน B แต่อย่าลืม E คืออะไร E คือ V ส่วนอะไร V ส่วน D โอเคไหมจบแค่นี้คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำโจทย์กันแต่จริงๆแล้วมีสูตรเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งนะครับก็คือสูตรของประจุต่อมวลตัวเนี้ย Q เอาสูตรที่ 4 ไปนะการหาประจุต่อมวลจะมีค่าเท่ากับ V ใหญ่นะครับหารด้วย R นะฮะ R D แล้ว B ยกกำลังสองอันนี้เป็นสูตรที่พี่ส่ายจัดรูปไว้ให้ตอนที่สอบในห้องเรียนนะครับน้องจำตามนี้4สูตรจบเร็วกว่าข้อนี้โอเคนะ